มันมาแล้วมันมาแล้ว แล้ว ลากแล้วไปไปไป มันสิบ่เหยียบถือง่าแหงให้จักบาทอยู่บ่ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งป้อมนะครับ ลากตี มื้อนี้ก็สิพามา สิเบ็ดคือเก่าครับเฮาสิเบ็ดคันไม้ไผ่ล่ะไม้เก่าเฮาเลยหม้องเก่าเฮานี่ล่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงละ แดดออกคักแล้วครับร้อนเลยตอนนี้ มื้อนี้น้ำเป็นขุ่นๆครับเพราะว่าเพิ่นไอ้ งุมหอยอยู่นี่ครับเลยเอาไปนี่ เพิ่นงุมหอยอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ครับผมสิเป็นจั่งใด เพราะว่ามันน้ำมันลงพร้อมครับน้ำมันตื้นแฮ่งลงไปอีกแฮ่งสิตื้นบัดนี้ปลาจักสิอยู่บ่บุเดี๋ยวก็รอลุ้นไปนำกันครับผม โอเคครับมาบัดนี้เรา ไม้แรก แล้วก็ได้ดิ เอาแกนี่ละ จะเป็น น้ำสีลงจากหน่อยอยู่ครับนี่ มาตัวแรก ไม่แรกเขา ก็เหงื่อแรกเลยนี่ พุ่ม ขึ้นมาแล้ว โอ้ แม่นแล้วครับนี่ <laughs> คนละโตแล้วอ้ายกับน้อง ปะโถ ใช้หนึ่งไปตึงๆเนาะ อย่าเบิ่ง โอ้กินเร็วแท้ ข้าเบิ่งแต่น้ำนองครับ บ่ได้เบิ่งปอมเบ็ด ไอ้ผมลืมบอกว่าทางบ้านผมเอิ้นอันนี้ว่าปอมครับทุ่นนี่เพิ่นเอิ้นปอม มันกินระแวงจั่งใดบ่รู้ครับกินแบบกินแล้วก็ปล่อยกินแล้วก็ปล่อยไหม น้ำมันขุ่น ขี้ตม ไหลมา เนี่ยห้อยเพิ่นลงตั้งแต่มื้อเช้าเบิ่งช่วงนี้ครับ ห้อยเพิ่นลงไปเก็บหอย โอ้ มันแซงอ้ายมันแล้ว <laughs> มันแซงอ้ายมันแล้วครับ บัก looktoowan หน่อย แส นี่ เกือบหลุดแล้วตอนนี้ภูมิ ป๊าดอย่าไปบอกแม่เด้อ
บ่
ว่าพุ่มได้หลายกว่าลิตร อืม โอ้ตัวงามครับตัวนี้ ตัวสวยๆเลย ทองไข่ๆนะครับตัวนี้ สองเท่าแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว ติดแซงพุ่มแล้วเด้ 3-2แล้ว ลิตรตัวใหญ่พร้อม ไม่ติดวิ วิ จนตึง สามไม่ติดโอ้ตัวนี้ตัววิ เรียบร้อยเลยครับตกน้ำ <laughs> เย้ยเฝ้าเลย เจ้าตัวน้อยหนักยัง กินแล้ว ลากแล้วไปไปไป อุ้ย เกือบตกเกือบตกเกือบตกเกือบบ่ได้ โอ้ดวงเบ็ดเป็นยังวะ ที่ได้เปลี่ยนดวงเบ็ดนี่ครับ ผมเปลี่ยนไปฝั่งขวากิน นี่ มาแล้ว ลิตรประมาณ 4-2แล้วบ่ผม โอ้ มาอีกแล้วเว้ย อี ลิตรก็ได้คือกันโอ้ลิตรแห่งตัวใหญ่ ใส่มาเทียบกันดิ
ไอ้ลิตัวใหญ่กว่า
นี่ <laughs> แค่คนละใส่เลยผม
ดึงปึ๊ดขึ้นมาแล้วลงปุ๊บ
อันนี้บอกของเด็กหน่อยอุ้ย นี่ไงจ้ะเนาะ <laughs> ของเด็กน้อย ไปเอาเงี้ยไปใส่ต่อได้ไป นี่ละมันได้ต่อเลย โอ้มันสามตัวแล้วเด้อครับ เด็กน้อย แดดมื้อนี้มันแดดครับมันส่องตา เลย นั่งอยู่ฝั่งเก่าละได้บ่ได้กันนั่งนี่มัน หัวคอหน่อย ลงไปแล้ว บ่ได้เบิ่งถุงบ่ได้เบิ่งปั๊มนะครับ ลากดี โอ้ทองไข่อองลังอองแรงแต่ละตัวครับ โดนเที่ยมายามได้อยู่ครับนี่ใกล้ๆห้องนี่ โอ้ น้ำมันตามมาจะติดเหรอ แต่มันตัวน้อยแต่ว่า โอ้โทโท จักตัวละ สี่แล้วบ่ ผมย่างไปลองเบิ่งหน่อยกันนะสิเป็นจั่งใด แต่มันสั้นครับ ลงมาติดน้ำมาได้ มันสิคืออยู่ดินี่ มาแล้ว <laughs> ตัวงามเลย ลองลงไม้แรก เหงื่อแรกดิ ใช้มีจากตัวบ่ เบิดแล้วครับ ตัวเดียวนี่ มันได้สิทธิ์อยู่ไกลครับ ตรงนี้ นี่ สองตัวเลย <laughs> พวกนี้ได้สองตัวเลยพวก นี่สองตัวเลยครับ ไปตรงนั้นแป๊บเดียวเมื่อกี้นี่ เราง่ายๆไปพุ่นละ นี่แหละครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะมืน ของไม่โห นั่งถังมาได้ตรงนี้ ผมนั่งตรงนี้ก็ได้ไม่ใช่นั่งตรงไหน นี่ เห็นละบาทนี่ ง่ายมากครับแล้วมากินซะละ บุ้มหน่อยก็เลยดิ กินอยู่ นั่นเด้มันสิบ่ได้จักบาทอยู่บ่ มันสิบ่เหยียบถือกงาแห่งให้กูจักบาทอยู่บ่ <laughs> ทุ่มลงพี่ได้แต่มันนี่เด้อเอาไม่ก่อน บ่เอาเชือกนั่นมา ไปเอาไปทางของนาลิดนี่ มันสิบ่เหยียบถือกงาแห่งให้จักบาทอยู่บ่ <laughs> ตัวสวยๆเลยตัวนี้ พุ่มปลากินเมื่อกี้เนี่ยเห็นมั้ยนะ โอ้
หลังลิฟ
คือลากแห้งแถตัวนี้ ตัวบักไงเขาพูดมาได้ซ้ำ
ตัวเดียวกันเลยนะ
บ่แม่นซ้ำอย่ามาตัว เฮ้ยมาตัวเดียวกัน <laughs> นายจะตู่ไม่ได้นะ เอาคือเอาลงไก่แถวบัดนี้ อู้ตัวบักไง ป้าตัวบักไงแม่
เห็นแล้ว
อู้เสียดายเลยวะตัวบักไงแล้วเจ้าเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นปะ
เห็น
อ๋อ ตั้งแต่ตัวใหญ่ๆหลุดไปบ่มีปลาย ยังมากินเลยบาทนี่ สิมันไปบอกหมู่มันบูม มันเป็นลูกพี่หมู่ พี่บอกว่าสู้อย่าไปกินเด้อสู้ นี่เอา โอ้ มันกอได้มาละพูดนะ งั้นเอาเทียของนี้ไป นี่จักตัวละหาตัวแล้วบ่ เมื่อกี้นะเอื้อนมูมาละ โอ้ โหตัวใหญ่แล้วตัวนี้เอ๊ะ เฮ้ย ไม่ต้องถือเลย โอ้ตัวใหญ่แล้วตัวนี้ ให้ยางไปเบิ่งนี่ดู เอ้า <laughs> ยังไม่รู้อยู่ปลากิน เอาลงกินเลยครับ นึกว่าหลุด ตัวน้อยลงเรื่อยแต่บัดนี้ ได้ตัวเมื่อกี้เอา ก็เลยไปเอาโฮมกับของมาครับ เบิ่งยามมันสิดีๆมันจะมีอยู่ เกือบบ่ได้ครับ เกือบบ่ได้ตัวนี้ คุบปากกระแง่งความที่ใครเห็นบ่ปัก ใส่ความกินนี่บ่ ครับนี่ผลงานของเรา บ่ได้ถ่ายอยู่ <laughs> หม้องสิครับพอดีเอ้ย อันนั้นหมด แบตกล้องเบิดครับบ่ได้ถ่ายอยู่นั่น ครับนี่แหละผลงานของเรามื้อนี้ สิบ่20กว่าโตอยู่บ่นี่20นี่แหละครับ บักน้อยๆนั้นได้หกโต <laughs> เอาไปโม้ว่าซั่นให้แม่ เอาไปโม้ให้แม่ฟังว่าซั่น เพิ่นบ่เคยสิได้จักเทื่อ ก็พอได้กินนี่แหละครับมื้อนี้ ส่ำมื้อวานนี่ล่ะเนาะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ผลงานของมื้อนี้ ก็สิส่ำมื้อวานนี่แหละครับ 20 กว่าโต ก็พอได้กินนี่ล่ะ แต่มื้อวานนี่น่าจะไปโดนกว่ามื้อนี้อยู่ เพราะว่ามื้อนี้น่ะ เมมกล้องมันถ่ายได้ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ก็ถ้าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ค่อยกินปานใดครับปลา กินห่างๆดอก เอาลงหม่องใหม่ๆก็อยากกินเนาะ ครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้เนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม